เนื้อเชือด แม่เลือดจากถวายเมื่อดินน้ำลมไฟองอาจฟาดฟัน
จัดการมันเข้าไปเออเอาอย่างนั้นแหละ
ข้าปวดแสบปวดร้อนไปหมดข้ามองไม่เห็นอะไรเลยข้าก็เหมือนกัน ประกาศไว้กุมารลมให้ลมของเจ้าเป็นอาวุธ เฮ้ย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 
เฮ้ยลมอะไร เฮ้ยเฮ้ยเอาข้าไปไหน
เฮ้ยไปหมดแล้วดูสิลอยไปกับสายลมหมดแล้ว
ช่วยด้วยโอ้ยจะเอาข้าไปไหน
จงกลับไปสู่ป่าใหญ่ที่เจ้าหนีมาเถอะ
ใช่
ที่นั่นไม่มีทางใจร้ายแล้ว
เออ เออเออใช่ใช่แล้วกลับไปสู่ป่าใหญ่เพราะว่าที่นั่นไม่มีพรานใจร้ายที่ชื่อว่านับผีแล้ว เฮ้อวาย เออ เออล้อเล่งล้อเล่งอ่ะ
ป่า ข้าจำได้แล้วป่าใหญ่ที่ข้าพาพวกเจ้าหนีเจ้าพรานใจร้าย ไปซ่อนตัวอยู่ในป่าพิลึกกึกกือยังไงล่ะ
ฮะ ป่าใหญ่
มีธารน้ำ มีต้นไม้มีแมลงมีสัตว์ใหญ่น้อย ป่า ป่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นดิน ข้า นี่ข้าได้กลับบ้านแล้ว พวกเราได้กลับบ้านแล้วเพราะสี่ยอดกุมาร เย้ สี่กุมาร หานกา
นางอัคนี นางคนใจโฉด ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างสาสม
อีกไกลแค่ไหนกว่าจะไปถึงป่าอาถรรพ์นะผีแล้วเราจะต้องเจออะไรในป่าที่ลึกกึกกืออีกไหมข้ารู้สึกมีใครเดินตามหลังข้าข้าได้เสียงเหมือนลมหายใจมีใครหายใจลึกหลังข้า
ต้องหาทางกลั่นแกล้งนางไม่ให้นางได้ความชอบไป
เราจะหาทางกลั่นแกล้งนางยังไงดี
ข้าเห็นต้นไม้ต้นนี้เมื่อคืนไม้ป่าที่ไหนๆก็เหมือนกันหมดเจ้านี่ลงมาถึงเต่า ก็แค่ต้นไม้น่ะไม่มีอะไรหรอก
เลือดเชือด แม่เลือดจากถวายเมื่อดินน้ำลมไฟองอาจฟาดฟัน
มีแมลงมีสัตว์ใหญ่น้อย ป่า ป่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นดิน ข้านี่ข้าได้กลับบ้านแล้ว พวกเราได้กลับบ้านแล้วเพราะสี่ยอดกุมาร เย้ สี่กุมาร หานกา
นางอัคนี นางคนใจโฉด ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างสาสม
อีกไกลแค่ไหนกว่าจะไปถึงป่าอาถรรพ์นะผี แล้วเราจะต้องเจออะไรในป่าที่ลึกกึกกืออีกไหมข้ารู้สึกมีใครเดินตามหลังข้าข้าได้ยินเสียงเหมือนลมหายใจมีใครหายใจรดหลังข้า
ต้องหาทางกลั่นแกล้งนางไม่ให้นางได้ความชอบไป
เราจะหาทางกลั่นแกล้งนางยังไงดี
เพราะว่าที่นั่นไม่มีผ่านใจร้ายที่ชื่อว่านับผีแล้ว <laughs> เฮ้อไหว เออ เออล้อเล่งล้อเล่งอ่ะ
ป่า ข้าจำได้แล้วป่าใหญ่ที่ข้าพาพวกเจ้าหนีเจ้าผ่านใจร้าย ไปซ่อนตัวอยู่ในป่าพิลึกกึกกือยังไงล่ะ
ฮะ ป่าใหญ่
มีทานน้ำ มีต้นไม้มี
เลือดเชือด แม่เลือดจากถวายเมื่อดินน้ำลมไฟองอาจฟาดฟัน
จัดการมันเข้าไปเออเอาอย่างนั้นแหละ
ข้าปวดแสบปวดร้อนไปหมดข้ามองไม่เห็นอะไรเลยข้าก็เหมือนกัน ประกาศว่ากุมารลมให้ลมของเจ้าเป็นอาวุธ เฮ้ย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 
เฮ้ยลมอะไร โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยไปหมดแล้วดูสิลอยไปกับสายลมหมดแล้ว
ช่วยด้วยโอ้ยจะเอาข้าไปไหน
จงกลับไปสู่ป่าใหญ่ที่เจ้าหนีมาเถอะ
ใช่
ที่นั่นไม่มีทางใจร้ายแล้ว
เออ เออเออใช่ใช่แล้วกลับไปสู่ป่าใหญ่